คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเฮียหลอพารวย วันนี้ผมอยู่ในค่ายยูฟ่า ไลท์24 HR นะครับ วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับ เกมไทยไฮโลนะครับ ไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ใครสนใจที่อยากเล่นกับผมนะครับ ตามกันมาได้นะครับยูฟ่าไลท์24 HR นะครับ มีโปรแนะนำเพื่อน 3 คนรับแก้วยาติก 1 ใบนะครับ แนะนำเพื่อน 5 คนรับเสื้อไปเลยครับ 1 ตัวครับ วันนี้ผมมาในทุน 2,000 บาทนะครับ ไปที่ห้อง 20 บาทกันนะครับ ไปครับ ไม้นี้ดูเชิงก่อนนะครับ ดูเชิงก่อน ตามกันมาได้นะครับยูฟ่าไลท์24 HR นะครับ 535 นะครับ สูงนะครับ ไม้นี้
3 5 5
ไม้นี้เดี๋ยวผมจัดไปที่ สูงเหมือนเดิม นะครับ นี่ครับ ไปครับ คูณ 2ไปเลยครับ
โอ้ยตาเหมาแล้วกลับบ้านเพื่อนรู้
นี่ครับ จัดหนักครับ 46 มาแล้วครับ 3เป็นไงครับ
3
ถูกต้องตามประเพณีครับโอ้โห
4 6
บวกมาดิครับ บวกมาดิครับ บวกมาเท่าไหร่เนี่ย400 กว่าบาทนะครับ ย้ำครับ ย้ำไปที่เดิมหน่อย ไปครับ ไม้นี้น่าจะมี 6 ครับ คูณ 10 อีกแล้ว 6 มาแล้วครับ ตัวแรก 642 เป็นไงครับ โอ้โห
2 4 6
กินเต็มครับ กินเต็มครับ ไม้นี้ บวกมา 640 นะครับ ของมันต้องซ้ำครับ ซ้ำอย่างเดียว ไปผม นี่เลย ผมบวกเพิ่มไปเลย นี่ จัดไป มีคูณไหม มีด้วย โห ตั้งหน้า 4 4 6 3 4 6 อีกแล้วโอ้โห
3 4 6
บวกยับครับ วันนี้บวกยับ บวกมา 1,100 ซ้ำครับ ซ้ำ ของมันต้องซ้ำ เพิ่มราคาหน่อย ไป ของมันต้องซ้ำนะครับ มา คูณอีกแล้ว ตั้งหน้า5มาแล้ว5 6อีกแล้วโอ้โห
2 5
5 6อีกแล้ว
6
โอ้ บวกมา860นะครับ ดูครับบวกทุกไม้ ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยครับของแบบนี้อย่าไปหยอง อย่าไปหยองครับซ้ำครับของมันต้องซ้ำ ไปครับ คูณอีกแล้วมา เอาอีกแล้ว5 5โอ้โห 5 3เอี่ยว
1 3 5
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม้นี้ผมขอดูเชิงก่อนแล้วกัน ผมขอดูเอากันไว้กันไว้ กันไว้ก่อนครับ กันไว้ก่อน ยังไง4โอ้โห 11
3 4 4
ไปครับไม้นี้ผมรู้ละ จัดเต็มครับไม้นี้ จัดเต็ม 1 2 3 ยังไง3มาแล้ว โอ้โห3 6
3 6
โอ้โห
6
ผมขอย้ำอีกรอบนะครับ ผมขอย้ำอีกรอบ ขอย้ำอีกรอบนะครับของมันต้องซ้ำ ยังไงโอ้ไม่มีคูณเลย โอ้6มาแล้วอ่ะ โอ้โห
2 5
จบเลย
6
เอาละครับวันนี้ก็พอกันแค่นี้นะครับที่แรกบวกมาต้องหลายพันนะครับเหลืออยู่เป็นขาดทุนไป500กว่าบาทนะครับใครสนใจมาเล่นกับผมนะครับยูฟ่าไลท์นะครับ 24HR นะครับ หรือแอดมาที่ 221AMUKX นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหลอพารวยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผม